จ่ายจริงลิฟต์ออกมาค่าใช้จ่ายจริงอ่ะ ผมว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่มันสามารถจะเอาออกมาเพื่อมาจ่ายตรงนี้ได้นะ เอา ผมก็ชอบยกตัวอย่างเรื่องของการทานกาแฟแล้วกัน ผมชอบยกมากเลย คือว่าเราทานกาแฟวันละแก้วใช่ไหมฮะ <coughs> แก้วละ60 บาท เราประหยัดกาแฟเนี่ยมากินแก้วละ40 บาทได้ไหมหรือจะไป ประหยัดกาแฟคือซื้อแบบ ชงกิน เนี่ย ผมซื้อแบบชงกินนะ รู้ไหมว่าจาก60 บาทเนี่ย ผม ใช้ค่ากาแฟไปทั้งหมด17 บาทต่อวันดูดิครับ นี่ที่ผมชงกิน นี่ฮะเนี่ย ซื้อผงกาแฟมาผมประหยัดไปเท่าไหร่60 บาทลบ17 บาท ประหยัดไปประมาณ40 บาทนะ เอา40 บาท คูณด้วย30เดี๋ยวครับ40 บาทคูณด้วย30เป็นเท่าไหร่40 บาทคูณด้วย30 1,200 บาท เราสามารถเอาเงินตัวนี้ 1,200 บาทเนี่ย มาทำตรงนี้ได้ เงินไม่ได้หนีไปไหนนะเหมือนกับการ เงินไม่ได้หนีไปไหนนะอยู่ในนี้อยู่ในประกันแถมยังคุ้มครองได้แถมยังคุ้มครองได้ด้วย เอาเราเอาเงิน 1,200 เนี่ยไปฝากธนาคารดู ไม่มีนะ เจ็บป่วยปุ๊บอ๋อ ธนาคารรักษาให้ไม่ใช่ไม่มีนะ เจอโรคร้ายแรงธนาคารจ่ายให้ไม่มีครับ เราวางแผนการวางแผนกับประกันเนี่ย ดีที่สุด นะครับลองดูก็ได้ครับการวางแผนประกันมีประโยชน์ยังไง นะครับมีประโยชน์อย่างไรบ้าง นะฮะ วางแผนประกันเนี่ยหนึ่งนะการฝึกออมแล้วกัน ฝึกเก็บเงิน นะครับฝึกเก็บเงินนะครับ 5% ถึง 15% ของรายได้ผมจะมองไว้ถ้ารายได้อยู่ที่เท่าไหร่ 20,000 เราก็หัก เก็บไว้ประมาณสัก 1,000 นะครับ บางคนก็ทำได้ครับแต่บางคนก็ทำไม่ได้ เนาะเพราะว่ามี 20,000 ก็ใช้หมดเลย